เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ สัปดาห์นี้ทะเลธรรมมีหนึ่งข่าว ข่าวค่ายอุโบสถศีลครั้งที่ สี่สิบสี่ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ทะเลธรรมจัดค่ายอุโบสถศีลเป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ ค่ะ มีผู้ลงทะเบียนเข้าค่ายทั้งสิ้น ยี่สิบหก ท่าน ทั้งญาติธรรมภายในชุมชน และญาติธรรมทางบ้าน ค่ายนี้แม้ชาวค่ายจะไม่มากแต่กิจกรรมก็ยังครบถ้วนเหมือนเดิม รายการธรรมะยามเช้า และสนทนาธรรมกลุ่มย่อย เนื้อหาก็ยังเข้มข้นดี ส่วนกิจกรรมบำเพ็ญคุณเป็นงานห้าสอ สะสาง งานแยกชิ้นส่วน ตลับเทปคาสเซ็ต ซึ่งทิ้งไว้เป็นขยะมานานแล้ว เพื่อไว้ขายเป็นขยะรีไซเคิล และงานห้าสอบริเวณโรงครัวและศาลาฟังธรรม ซึ่งทุกท่านก็บำเพ็ญด้วยความตั้งใจ ส่วนภาคค่ำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เป็นกิจกรรมพิเศษ การสอบปริยัติค่ะ เป็นการทบทวนว่าเราเข้าใจธรรมะกันเพียงใด เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ชาวค่ายเปิดใจว่ารู้สึกประทับใจที่มีการจัดค่ายอุโบสถศีล เพราะเป็นโอกาสให้ตัวเองได้บำเพ็ญฝึกฝนค่ะ บรรยากาศค่ายครั้งนี้ยังคงอบอุ่นดี ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆอย่างเต็มที่การที่ชาวค่ายจะมามากหรือจะมาน้อย ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด สาระประโยชน์ที่แต่ละท่านได้ขวนขวาย และเก็บเอาไปพัฒนาจิตวิญญาณตนเองได้มากน้อยเพียงใด นั่นถึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ